เป๋นขบวนกองทัพธรรม กองทัพบุญ จากในส่วนของทางคณะสงฆ์นะ ซึ่งวันนี้ก็นำโดยทางพระเดชพระคุณหลวงป้อ ท่านเจ้าคุณพระอุดมบัณฑิต รองเจ้าคณะภาค 6 นะ ก็ได้เป๋นเนี่ยนักบุญ นำกองทัพธรรมกองทัพบุญ แล้วก็พร้อมกับคณะสงฆ์จังหวัดเจียงฮายนะ ก็ซึ่งมีท่านเจ้าคณะจังหวัดเจียงฮาย ก็คือพระเดชพระคุณหลวงป้อ ท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธานี เจ้าคณะจังหวัดเจียงฮาย พร้อมกับรองเจ้าคณะจังหวัดเจียงฮาย เจ้าคณะอำเภอ คณะสงฆ์จังหวัดเจียงฮาย ได้พร้อมใจกั๋นได้มามอบของ เพื่อเป๋นก๋านหื้อขวัญและก๋ำลังใจ๋แก่คนตี้ได้ประสบภัย หรือน้ำท่วม หรือว่าอุทกภัย เพื่อแสดงถึงความมีน้ำจิตน้ำใจ๋ ก็เป๋นก๋านอย่างน้อยก็มาหื้อก๋ำลังใจ๋ สิ่งเล็กๆ น้อยๆ นะ ช่วงนี้ก็จาวเจียงฮายนะ ตี้ได้ประสบปัญหาก็ทุกสารทิศ บ่ว่าจะเป๋นฝ่ายของจาวบ้านก็ดี ตางพระสงฆ์ข้าเจ้าก็จ้วยกั๋น คนละไม้คนละมือนะ เป๋นก๋านจ้วยกั๋นตี้เพื่อตี้ว่าจังหวัดเจียงฮายเฮาจะร่วมกั๋นผ่านปัญหาวิกฤตอันใหญ่หลวง
โอ้โห นะ อันนี้
ตี้ได้เกิดขึ้น ไปทางแผง นะ หื้อผ่านป๊นไปด้วยดีเด้อ ฉะนั้นก็หื้อกำลังใจ๋ทั้งตี้ผู้ตี้ได้ประสบภัย แล้วก็ท่านตี้ผู้ตี้ได้ร่วมกั๋นหื้อกำลังใจ๋แต่ละตี้แต่ละแห่งนะ เดี๋ยวนี้ก็ก่ำลังจะเดินจะเข้าไปในส่วนของเขตอำเภอพญาเม็งรายเนาะ ตอนนี้ก็ระหว่างตาง โอ้สองข้างตางก็เป๋นทะเลสาบนะ
พญาเม็งราย
ช่วงนี้แนะนำว่าถ้าคนใดตี้รถบ่สูงก็บ่ต้องมา บ่ต้องผ่านเส้นนี้เด้อ น้ำท่วมพอสมควรนะ น้ำท่วมถนนหนตางนะ อันนี้เช่นเดียวกั๋นก็ขับรถโดยป้อหลวงอาทิตย์ เดชอุดมนะ ป้อหลวงเมนะ ป้อหลวงบ้านต้นง่าวเช่นเดียวกั๋น นี่สองข้างตางนะ ป้อหลวงบ้านจองเคหสถานเมีย บรรยากาศเนาะ บรรยากาศวันนี้ สารพัดประโยชน์ เอาเนาะ ของติ้วขนมเป๋นถุงเป๋นถุง ให้จ้วยเหลือกั๋น เป๋นข้าวกล่องกั๋นนะ คนเฮาก็จะได้หันน้ำใจ๋กั๋นเนี่ย ต๋อนเนี้ยมันเดือดร้อนกั๋นเนี่ย จ้วยกั๋น อันนี้น้ำก่ำลังไหลมาขนาดนัก เนาะ ถนนหนตาง บ่ฮู้อันใดเป๋นถนน อันใดเป๋นห้องน้ำห้องเหมือง บรรยากาศนะ บรรยากาศ บรรยากาศ สุดตาง อันนี้ขับมาแล้วประมาณ 4 กิโลนะเนี่ย มันจะใก้ๆ นะ โอ้โห มันเป๋นถนน
นี่เกินไปก้าเนาะ เดี๋ยวไป แล้วเฮาจะออกอย่างใดเดียวนี่
มันไปได้ มันไปได้ โอ้
บ้านเนี่ย
มาบ้านนี้ โอ้ มาบ้านเนาะ มาบ้านเขาจองเนาะ เนี่ย น้ำท่วม
เอากูมาอย่างนี้นี่ กูขับออกไปแล้วเนี่ย ไปกลัวขนาดเดียว
ฮะ
นักเหียปี้ ไม่ดีว่ะ
ฮะ
ได้ดีว่ะ
ปา พอเรากลายเป็นทะเลสาบ
น้ำมาตั้งนี่อะน้ำยังตรงนี้
ใหญ่เลยนะเนี่ยวันนี้ อันนี้วันที่24 สิงหาคมเนอะบรรยากาศของเรา
น้ำมาทางนี้
เนี่ยขี่รถกันได้ไปกันน้อยหมู่ เปิดเคยกวนเฮามาหลายกันอยู่หลวงคนเอาเด้อ
น้ำไหลมาทางนี้
รถเครื่องไปมาได้บัดตะกี้มาไอ้ช่างภาพนั่น
เครื่องไม่ได้ไง ได้แล้วต้องถอยเอา
ค่อนข้างมาได้ น้ำแห้งไงนี่
มัน ไหลแห้งนั่นนักหน่อยนี่นะเนาะ ก็
รถเครื่องโอ้ไปอย่างนะไอ้
เอา ต้องดิ้นรนต้องออกได้อ่ะ เอา ยาวอย่างน่ะ เอา แต่หน้าบอลลูนนี่ใส่น้ำมันทันเต็มถังเลย เอาละ
นักหรือว่า
โอ้นี่นะ
บ้านน้ำอิงเปิงอะกะ
นะ
น้ำอิงกะ
ฟังจื่อมานี่น้ำอิงอยู่หลุมนี่
อ๋อเนี่ยน้ำอิง
ไป
อันนี้เป็นทะเลสาบเลยนะครับผม
บรรยากาศ บ้านน้ำเหรอ
น้ำอิง
น้ำอิง
เปิ้งอะไรอีกเอาละ
หมดละเราไม่
หมดแล้วเนาะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ป่นหน้าป่นเหรอ
ฮะ
หน้าป่นเหมาะ
ครับ บรรยากาศ
ป่า
โอ้น้ำท่วมแตกท่วมมา โครงการยางพาราอำเภอขุนตาล เป็นละวันนี้ ดอกเอาละ บรรยากาศเด้อนะโอเคครับขุนตาลเอาบ้านที่มันได้ประสบภัยก็จอมเบ็ด
จับปลา นี่จับปลา
จับกันไป ตามบรรยากาศว่าอย่างกันเอา
ยอ
คิด
<laughs>
เป็นโอกาสก็มีบางคนก็เป็นอย่าง ตามสถานการณ์ ไปรอบ
ว่าอย่างมันนักจะอีเนอะ
บรรยากาศนะเห็นไหมฝนก็ตกมาติ๊กๆอ้าวน้ำก็ไหลมาติ๊กๆเอา กำลังใจกันเด้อนี่ก็ คณะสงฆ์จังหวัดเชียงรายก็มาช่วยเหลือกันละเด้อ
ทางนี้เป็นแบบนี้นะ
แต่ละวัดแต่ละวาช่วยกัน ทิ้ง
ท่วมบ้าน
กัน ช่วยกัน รวย บอกก่อนเอา ช่วยกันเด้อ เขตอำเภอ
ตกมาจะอีแหมเนาะ ซ้ำเติม
ขุนตาลอำเภอเทิง